ช่วง
ช่วงนี้
ครับสปอร์ตฮีโร
ฮีโร่ค่รับ
พอล สโคลส์ ไม่ง่ายที่นักฟุตบอลอาชีพคนหนึ่ง จะสามารถทำผลงานได้เข้าตาตำนานลูกหนังโลกอย่างเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันได้ แต่อดีตดาวเตะทีมชาติอังกฤษชุดแชมป์โลกและอดีตสตาร์ของแมนยูไนเต็ดชุดแชมป์ยูโรเปียนคัพครั้งแรก กลับประทับใจไอ้หนุ่มหัวแดงนามพอล สโคลส์เป็นอย่างยิ่ง สโคลส์เป็นผลผลิตชิ้นงามจากโรงเรียนลูกหนังปีศาจแดง เจเนเรชั่นเดียวกับเดวิดเบคแฮม ไรอันกิกส์ นิกกี้บัต รวมถึงสองพี่น้องแกรี่และฟิลเนวิลในช่วงกลางทศวรรษที่ 90 โดยเจ้าหนุ่มห้าวผู้เกิดแถวเซาฟอร์ดเหมา2ประตูในเกมประเดิมสนามของตัวเองให้กับสโมสร ด้วยการเจอกับพอร์ตเวลในเกมลีกคัพเมื่อฤดูกาล 1994 ถึง 1995 ขณะที่ประตูแรกของสโคลเกิดขึ้นในเกมพรีเมียร์ลีกในนัดเจอกับอิปสวิชทาวน์ในปีเดียวกัน ฤดูกาลที่แจ่มสุดๆของสโคลในโอลด์แทรฟฟอร์ดแน่นอนว่าต้องมีฤดูกาล 1995 ถึง 1996 ที่แมนยูไนเต็ดคว้าดับเบิลแชมป์ได้ ซึ่งอดีตดาวเตะหัวแดงเพลิง เข้าเสียบแทนที่การหายไปของเอริกคันโตนาที่ถูกแบนอย่างได้สมบูรณ์แบบ โดยสโคลจบฤดูกาลที่น่าจดจำดังกล่าว ด้วยการคว้าอันดับรองดาวซัลโวของสโมสร โดยทำไปได้ 14 ประตู เป็นรองเพียงเอริกคันโตนาคนเดียวเท่านั้น สโคซี่ยังฉายฟอร์มสุดยอดในฤดูกาลที่แมนยูไนเต็ดคว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อปี 1999 แม้ว่าจะอดลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะติดโทษแบนก็ตามที ในระดับชาติซูเปอร์สตาร์รายนี้รับใช้ทีมชาติอังกฤษไปทั้งหมด 66 นัด ก่อนประกาศขอเลิกเล่นหลังจบฟุตบอลยุโรปปี 2004 ที่โปรตุเกส นับตั้งแต่นั้นสโคก็หันมาทุ่มเทรับใช้สโมสรแมนยูไนเต็ดแบบเต็มตัว ในปี 2006 เพื่อนนักเตะและนักข่าวเลือกให้สโคเข้าป้ายเป็นอันดับ 3 สำหรับผู้เล่นยอดเยี่ยมจากสมาคมนักฟุตบอลอาชีพหรือ PFA และได้อันดับ 4 สำหรับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสมาคมนักข่าว ในฤดูกาล 2007 ถึง 2008 สโคมีโอกาสลบล้างความผิดหวังที่เคยพลาดนัดชิงชนะเลิศเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อ 9 ปีก่อน หลังจากที่ตะบันประตูดับบาร์เซโลนาพร้อมส่งปีศาจแดงทะยานสู่มอสโกอย่างองอาจ และคว้าชัยชนะร่วมกับทีมเหนือเชลซีไปได้ในการดวลจุดโทษ และเมื่อจบฤดูกาลปี 2010 ถึง 2011 สโคก็ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามทีเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลเท่านั้น เจ้าตัวก็ทนกลิ่นสาบลูกหนังไม่ไหว หวนกลับมาลงเล่นอีกครั้ง หลังจากโดนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเกลี้ยกล่อมอยู่นาน และก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้แมนยูไนเต็ดมีลุ้นแชมป์ถึงนัดสุดท้าย ก่อนจะเสียแชมป์ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแบบสุดดราม่า และนี่คือสปอร์ตฮีโร่ของเราพอล สโคล
Just what we wanted to see.
A bit of training for this game. I tell you, it's a good job because of
แม่
สุดยอด
เป็นไงโอ้โหนี่ฮะ ต้องบอกเลยว่าใครเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ
ครับ
ครับ
มีอยู่ไม่กี่คนที่เรียกว่าอยู่ในความทรงจำของแฟนแมนยู
อือฮึ
ค่ะ
ที่หลักๆนะฮะ
ครับ
คืออย่างผมเนี่ยผมดูตั้งแต่ยุคแบร์ร็อบสัน
ค่ะ
อือฮึ
ชอบมากกัปตันมาเวล
รู้จักคนเดียวเบค
ครับ
โอ้พอแกนี่นะแกมาทำทีมชาติไทยนะ
แฮม
ครับ
อ่ะ
โอ้ได้มีโอกาสด่าแกได้ถนัดปากเลย
อ๋
เอ
โอ้แกเดินอยู่แถวเมืองทองไง
อ
แกเป็นทูตสโมสรแมนยูไนเต็ดนะครับ
ไม่ใช่
แต่ว่าความเป็นทูตของแกก็เป็นอยู่อย่างนั้น
สุดยอดมาก
แต่ว่าฝีไม้ลายมือมาคุมทีมก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ อีกเรื่องนึงพอสโคเป็นอีกนักเป็นกองกลางอีกคนหนึ่งที่แมนยูเนี่ยเรียกว่าหาตัวตายตัวแทนไม่ได้
อือฮึ
อืม
พยายามหาไม่ว่าจะเป็นแอนเดอร์สันหรือใครต่อใครนะที่พยายามหาเข้ามากลางไมเคิลคาริกอะไรพวกนี้ก็ไม่มีใครทำหน้าที่แทนพอสโคได้
อือฮึ อือฮึ อือฮึใช่ครับ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าพอลสโคเนี่ย
ครับ
ผมรู้จักแกครั้งแรกเลยนะ ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆพี่
ไปรู้จักกันตอนไหน
เออ รู้จักในเกม
อืม
เหรอ
ตอนนั้นเล่นฟีฟ่า97 มั้ง
เออ
เฮ้ย นักเตะคนไหนวะชื่อแปลกมาก เฮ้ย พอลสคูพอลสคูเอ้ย
เหรอ
เออ
ไอ้นักเตะโรงเรียน นักเตะโรงเรียนตอนนั้น
เหรอ
เออ
ยังเรียกชื่อไม่เป็นไง
ครับ
เออ ตั้งแต่นั้นจนถึงตอนนี้โอ้โห
เหรอ
15 16 ปีแล้วว่ะ
โอ้โห
15-16 ปีเหรอฮะโอ
แกยังเล่นอยู่เลยคุ้ณผู้ชม
ครับ
ถือว่าแกเป็นนักเตะกระดูกเหล็กคนหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็เป็นตัวจริง
ครับผมนี่ก็เพิ่งต่อสัญญาไปใช่ไหม
ของแมนยูด้วยนะต่อสัญญาไปปีหนึ่งปะใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ต่อสัญญาปีหนึ่งฮะ
เพราะอายุก็เยอะแล้วนะ
แกไม่เผื่อแผ่รุ่นน้องเลยเนาะ
เหรอโอ้ดูแลนกิ๊กดิฮะแกยังโอ้โหนะเรียกว่าหน้าทนเล่นต่อไปเรื่อยๆนะแกเลื้อยไม่ไหวแล้วแลนกิ๊กแกยังบอกแกไม่ยอมแล้วแก
ครับ
เออ
ยังเล่นอยู่
เออ
อ่ะ
ครับ
มี SMS มาค่ะบอกว่าสวัสดีพี่ๆวันนี้อากาศดีมากค่ะ
นะครับ ครับ
สวัสดีครับ
คร
สัวัสดี
บ
เดี๋ยวอากาศดีแบบนี้ต้องแวะเอาไปดูข้างนอกนิดหนึ่งเดี๋ยวเบรกกันดีกว่าไหม
ครับ ใช่
อ่ะ
เบรกสักครู่ครับผู้ชมครับเดี๋ยวมาเจอกันในช่วงหน้าครับ
แล้วค่ะ
ครับ